หมายเลข141ครับนนทพัทธ์ คำสินครับบ้านสวนเรซิ่ง บ้านสวนเรซิ่ง รถคันนี้670ม้าครับเร็วสุดคือ 9.9 ครับ ฝากัน จูด
หมายเลข137นะ ใช่ไหม
141ไม่อ่านนะ 141 137วิ่งไปเมื่อสักครู่
อ๋อ141นะขอประทานอภัย
สำหรับผู้ที่
โหมุมนี้ยังกับดู Netflix Formula One
สำหรับผู้ที่ก็เรียกว่ามีใจรัก ก็สามารถไปเรียนรู้ได้ตั้งเด็ก
ฮะ
<laughs> ตามอู่ต่างๆ
อ๋อเหรอ อยู่ดีๆก็ช็อตเราเป็นไร
<laughs> ตามอู่ต่างๆ คันนี้วิ่งเร็วสุดคือ 9.9 141 ครับ ออกตัวห่อไปหน่อย
โอ้สองไม่ค่อยเดิน ไม่ค่อยเดินรถไม่เดินเท่าไหร่ 10.621 ครับ
ครับ
คือเทียบกับคู่แข่งเขาอะนะ
ครับ
ที่ 9.417 เนี่ย 10.6 ก็ถือว่าช้า
ช้ามากครับ
ตอนนี้วิ่ง3คันครับก็ยังเข้ารอบอยู่
แต่ว่า คันเมื่อสักครู่เนี่ยเร็วสุด 9.9 ครับก็ทำ9ได้แต่ว่าเมื่อสักครู่นี้ออกตัวห่อไปหน่อย